สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตนะครับนะรายการนี้นะครับเป็นพระขุนแผนรุ่นล้านรวยๆนะครับนะวันนี้มาอัปเดตให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ ตก ยี่สิบ รายการนะครับ วันนี้นะชอบถูกใจรายการไหนนะครับนะสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับ หรือสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นเก่านะครับนะจับมาอัปเดตให้พี่ๆกันอีกหนึ่งรอบฮะวันนี้ก็คัดมานะฮะมีสวยๆหลายรายการกันเลยครับพี่ๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากรายการแรกรายการที่หนึ่งกันเลยนะฮะ รายการที่หนึ่งครับ โอ้โหนะนี่ฮะสวยนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ พระสมเด็จหัวใจขุนแผนนะครับ รุ่นล้านรวยหลวงปู่มหาศิลานะครับนี่ นี่ฮะปู่มหาศิลานะครับสวนสมเกเปะนะครับนะหรือในสวนสมนี่ครับหลวงปู่สร้างไว้นะฮะ รุ่นนี้นะครับนะเป็นเนื้อฟ้าประภัสสรนะครับตะกรุดทองทิพย์เจ็ดดอกนะครับกำไลทองคู่นะครับแล้วก็ฝังด้วยเพชรนะครับหลังฝังตะกรุดอีกสามดอก รายการนี้ก็เลข code number หมายเลขยี่สิบสามนะครับนะเปิดแบ่งปันให้พี่เบาๆครับนะองค์นี้สวยๆเลยนะครับองค์นี้นะจัดเต็มแบบนี้นะครับผมขอที่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับสำหรับรายการที่หนึ่งฮะ รายการที่สองครับมาเป็นเนื้อสีเทาฮะ เลข code number นะครับหมายเลขยี่สิบแปดนะครับ นะครับรายการนี้เป็นเนื้อเท้าผงธูปโรยตะไบทองตะกรุดทองทิพย์สามดอกนะครับ ของน้องเป็นนำเลิกทุกองค์นะพี่นะคัดมาคือนำเลิกทุกองค์นะฮะองค์นี้เอาไปสองร้อยสี่สิบบาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่สองนะครับ ต่อมารายการที่สามครับรายการนี้สวยเลข code number หมายเลขสิบสามฮะ รายการนี้เป็นเนื้อว่านไพรดำโรยแบงค์เสกตะกรุดทองทิพย์สามดอกครับรายการที่สามนะฮะ รายการนี้ขอสองร้อยสี่สิบบาทนะครับ นี่ฮะ สวยงามนะครับรายการที่สาม ต่อมารายการที่สี่ครับรายการนี้นะครับเลข code number หมายเลขยี่สิบสามรายการนี้เป็นเนื้อขาวเกสรนะฮะทาน้ำทองฮะนี่ฮะ เลข code number ยี่สิบสามนะครับตะกรุดด้านหลังสามดอกครับพี่นะองค์นี้ผมขอสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสวยๆเลยพี่นะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สี่นะครับ ต่อมารายการที่ห้านะครับรายการที่ห้ารายการนี้เป็นเนื้อขาวเกสรโรยตะไบทองฮะ เนื้อขาวเกสรโรยตะไบทองครับสวยๆเลยพี่ชายนะครับ นี่ฮะตะกรุดทองทิพย์สามดอกนะเลข code number สิบเจ็ดนะองค์นี้สองร้อยสี่สิบบาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่ห้าครับ ต่อมารายการที่หกครับโอ้โหอีกหนึ่งเนื้อนะฮะยอดฮิตนะฮะ อีกหนึ่งเนื้อยอดฮิตยอดนิยมครับพี่นะฮะสำหรับรายการนี้นะครับ นี่ฮะ เลข code number หมายเลขสองศูนย์นะฮะนี่คมกิ๊บนะครับเนื้อผงน้ำมันโบราณพี่ นี่ฮะเป็นหนึ่งเนื้อแต่คมมากพี่เนื้อนี้นะ ปิดทองข้าวหลามตัดตะกรุดทองทิพย์เจ็ดดอกนะครับใครจะเลี่ยมนะฮะแจ้งได้นะเลี่ยมองค์ละแปดสิบบาทนะครับเลี่ยมกันน้ำองค์ละแปดสิบบาทนะครับนะรายการนี้ตะกรุดทองทิพย์เจ็ดดอกนะองค์นี้ผมขอสามร้อย นะครับองค์นี้ผมให้พิเศษสามร้อยบาทพี่ อี พี นี้นะครับรายการที่หกนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดนะครับนะรายการนี้ก็ตะกรุดจัดเต็มไม่แพ้กันพี่นะองค์นี้ฝังโคดด้วยนะครับเนื้อผงน้ำมันโบราณนะครับรายการนี้มหาชนวนมวลสารนะครับ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขเก้านะองค์นี้ผมขอสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ เลขเก้าเลขสวยองค์นี้ผมขอสามร้อยห้าสิบบาทเลยครับพี่ชายนะครับสำหรับรายการที่เจ็ดนะครับ นี่เลขเก้าครับนำเลิกด้วยนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่แปดเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบสี่ครับนี่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อก้นคกนะครับประกายแสงนะครับตลักฝั่งตะกรุดอีกหกดอกนะครับนี่ นี่ฮะรายการนี้นะเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับรายการที่แปดนะครับ ต่อมารายการที่เก้าครับอีกหนึ่งรายการครับนะ พิเศษนะครับเลข code number หมายเลขสองหกรวมกันได้แปดนะครับรายการนี้นะครับเป็นตะกรุดทองคำนะครับเป็นเนื้อดินเผาดินโป่งเจ็ดป่าเจ็ดท่าน้ำตะกรุดทองคำคู่และตะกรุดทองทิพย์อีกสามดอกครับนี่ฮะ รายการนี้กำไรทองคำคู่เลข code number ยี่สิบหกนะครับรายการนี้แบ่งปันให้พี่นะครับตรงนี้นะแบ่งปันให้พี่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทพอฮะ สี่ร้อยห้าสิบบาทพอครับมีองค์เดียวครับนะตะกรุดทองเอ้ยกำไรทองคำนะครับพิเศษให้เลยพีนี้ นะครับราคาลดหลุดไปนะครับนะต่อมาครับรายการที่สิบนะครับ นะถือว่าเซอร์ไพรส์พิเศษนะครับใครดูใครไวใครได้นะครับต่อมาครับรายการที่สิบนะครับรายการนี้เป็นเนื้อเหลืองนะครับบุษราดำนะครับโรยพลอยนพเก้าตะกรุดทองทิพย์หกดอกครับเลข code number หมายเลขสิบเจ็ดนะครับรายการนี้เอาไปครับพี่ชายแบ่งปันให้พี่ที่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับนะเอ้ยสองร้อยห้าสิบบาทพอพิเศษให้นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับรายการนี้เลข code number หมายเลขสิบรายการนี้เป็นเนื้อแดงสุริยคาตองค์ขาวซุ้มขาวตะกรุดทองทิพย์สี่ดอกฝังเพชรตะกรุดสามดอกฮะ นี่ฮะเนื้อ two-tone พี่ชายองค์นี้เอาไปสองร้อยแปดสิบบาทนะครับสำหรับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบสองรายการนี้จัดเต็มพี่ชายเลข code number หมายเลขยี่สิบหกรวมกันได้แปดครับ รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปครับพี่ชายนะครับนี่ฮะโรยโรยพลอยเสกโรยตะไบทองตะกรุดทองทิพย์เจ็ดดอกกำไลทองคู่ฝังเพชรนะฮะหลักฝังตะกรุดสามดอกครับรายการนี้อีกหนึ่งรายการจัดเต็มฮะ องค์นี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทนะครับองค์นี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทพี่นะรายการนี้จัดเต็มฮะ พิเศษ อี พี นี้นะผมแบ่งปันให้ที่สองร้อยแปดสิบนะฮะอ่านี่ไง นี่ได้มาครับชุดใหม่นะครับนะผมแบ่งปันให้เลยนะครับ ใครไวใครได้พี่เช้านี้นะครับนะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปรายการที่สิบสามฮะ รายการที่สิบสามเลข code number หมายเลขตัวเดียวหลักเดียวครับหมายเลขเจ็ดเนื้อแดงครับโรยผงตะไบทองตะกรุดทองทิพย์สามดอกครับรายการนี้เอาไปพี่ชายสองร้อยสี่สิบบาทฮะ สองร้อยสี่สิบบาทครับสวยๆพี่ชายนะครับเอาไปบูชากับพระขุนแผนนะฮะหัวใจขุนแผนล้านรวยๆครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการนี้ครับนะรายการที่สิบสี่รายนี้รายการที่สี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านพายดำนะครับ นี่ฮะเลข code number ตัวเดียวหลักเดียวหมายเลขสามตะกรุดทองทิพย์นะฮะหกดอกโรยแบงค์เสกครับ รายการนี้รายการที่สิบสี่นะครับขอแบ่งปันให้พี่ที่สองร้อย แปดสิบบาทนะครับองค์นี้สองร้อยแปดสิบบาทนะฮะสวยๆเลยพี่ชายนะครับรายการที่สิบสี่ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะเป็นรายการที่สิบห้าโรยจีวรสายสิญจน์หลวงปู่มหาศิลานะครับตะกรุดทองทิพย์สามดอกเนื้อเจ้าน้ำเงินเลข code number ยี่สิบสี่ครับรายการนี้ครับสวยๆเลยพี่ชายนะครับขอสองร้อยหกสิบบาทเนี่ยขอสองร้อยหกสิบบาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่สิบห้า ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่สิบหก รายการที่สิบหกรายการนี้สวยไม่แพ้กันครับรายการนี้น่าจะมีแค่องค์เดียวในรุ่นในรอบนี้นะเพราะรายการนี้เป็นนะครับตะกรุดเงินสี่ดอกนะครับนี่มีตะกรุดเงินสี่ดอกเป็นเนื้อเหลืององค์เจ้าน้ำเงินนะครับ นี่ฮะตะกรุดเงินแท้สี่ดอกนะครับและด้านหลังฝั่งตะกรุดอีกสามดอกเลข code number หมายเลขสิบสามฮะ องค์นี้ตะกรุดเงินนะครับองค์นี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายเหลือองค์สุดท้ายแล้ว นี่ครับมีองค์สุดท้ายแล้วพี่ชายสำหรับรายการนี้รายการที่สิบหกนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเจ็ดรายการนี้เลข code number ตัวเดียวครับหมายเลขเก้า นี่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อเขียวมณีหยกนะครับโรยแบงค์เสกตะกรุดทองทิพย์สามดอกครับเลขเก้าด้วย เลขเก้าองค์นี้ขอสองร้อยแปดสิบบาทนะพี่ชายนะฮะสำหรับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบแปดเลข code number เลขสองสองเนื้อเขียวมณีหยกโรยตะไบทองตะกรุดทองทิพย์สามดอก รายการที่เลข code number เบิ้ลนะครับหมายเลขยี่สิบสองครับอันนะรายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอครับพี่ชายสำหรับรายการที่สิบแปดครับ ต่อมารายการที่สิบเก้าครับรายการนี้เลข code number หมายเลขสิบห้ารายการนี้เป็นเนื้อแดงสุริยคาตโรยแบงค์เสกตะกรุดทองทิพย์สามดอกรายการนี้เอาไปสองร้อยสี่สิบบาทครับเลขเบิ้ลพี่เลขสองสองดูจีวรหลวงปู่ฮะเต็มเลยจัดเต็มครับพี่ชายสำหรับรายการที่สิบเก้า ต่อมารายการยี่สิบรายการสุดท้ายรายการนี้เลข code number หมายเลขแปดเลขรวยพี่ รายการนี้เป็นเนื้อเท้าผงธูปโรยพลอยเสกนะครับตะกรุดทองทิพย์สามดอกนะเลขแปดเลขรวยองค์นี้ผมขอสองร้อยหกสิบบาท องค์นี้ขอสองร้อยหกสิบบาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่ยี่สิบนะครับ สำหรับนี้เขามีแบ่งปันที่พี่ยี่สิบรายการนะครับเดี๋ยวลองเลือกรับชมดูนะพี่ๆนะชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ